การลงพื้นที่ของคณะผู้สังเกตการณ์ชั่วคราวหรือ Interim Observer Team นะครับ วันนี้จนถึงวันพุธที่ 20 สิงหาคม กองทัพไทยอยู่ระหว่างการนำคณะผู้สังเกตการณ์ชั่วคราวหรือ Interim Observer Team IoT นะครับ ซึ่งจัดตั้งขึ้นตามมติที่ประชุม GBC สมัยวิสามัญเมื่อวันที่ 7 สิงหาคม 2568 ลงพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี ศรีสะเกษและสุรินทร์และประกอบคณะประกอบด้วยผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารจาก 8 ประเทศนะครับ ได้แก่มาเลเซีย บรูไน สปป.ลาว อินโดนีเซีย เมียนมา ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ และเวียดนาม รวมทั้งสิ้น 14 คน คณะจะเดินทางไปตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานในพื้นที่ศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่ 2 เพื่อรับทราบข้อเท็จจริงเกี่ยวกับการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงของกัมพูชา รวมทั้งการขัดขวางการปฏิบัติการเก็บกู้ทุ่นระเบิดของศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาติ และจะได้เข้าสังเกตการณ์ในพื้นที่จริง เช่นพื้นที่ที่ทหารไทยเหยียบกับระเบิด และสถานที่ที่พลเรือนถูกโจมตีจากฝ่ายกัมพูชา การลงพื้นที่ครั้งนี้จะทำให้คณะ IoT ได้เห็นหลักฐานเชิงประจักษ์ เห็นด้วยตาตนเอง ที่ไม่มีการจัดฉากใดๆ และจะได้เป็นช่วยเป็นกระบอกเสียงอีกเสียงหนึ่งนะครับ ช่วยชี้แจงให้ประชาคมโลกได้รับทราบข้อเท็จจริง เกี่ยวกับการละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศ และข้อตกลงหยุดยิงของกัมพูชา เพื่อโต้กลับ <coughs> ข่าวบิดเบือนอย่างหรือข่าวปลอมนะครับ ที่ฝ่ายกัมพูชาปล่อยออกมาอย่างไม่หยุดหย่อน